สวัสดีเด้อจ้าเอ้ย Tutaphafan ค่ะ พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มา คลิปนี้ก็มาค่ะ เอ้ยนภามาอันดื่มกาแฟดำน้ำเอ้ยเนาะจ้ะเนาะหรือว่าภาษาญ้อบ้านเอ้ยค่ะ เพิ่นก็สิบอกว่า เพิ่นก็สิบอกว่าแบบนี้ค่ะ เอารินกาแฟซะก่อนค่ะ อันดับแรกก็ได้ หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอ้ย Tutaphafan เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิบอกว่า มาเด้อจ้าเด้อ นั่นพาฮ้องม่วนๆเอาเด้อจ้า มาเด้อจ้าเด้อมากินกาแฟดำกับเอ้ยตุ๊กตาพาฝันเด้อจ้า กินกาแฟดำกับอัน กับอันอากาศสดชื่นค่ะ มีแฮงมีแฮงมาเอ้ยนภาหูบกาแฟก่อนเนาะค่ะเนาะ ฮ่า มีแหงจ้ะ อ่ะ กาแฟดำเบิ่งแสงอันพี่แสงแดดออกค่ะ สะอ่อนเพิ่นกาแฟดำกับนี่บ่ค่ะ คิดประจำเฮือนเอ้ยก็ได้ค่ะนี่ กาแฟดำกับพี่กล้วย มาเด้อจ้ะเด้อ มาค่ะผู้เลยอันมีกล้วยก็เอาออกมามากินไปพร้อมๆกับเอ้ยตุ๊กตาพาฝันค่ะ อือหือขากรรไกรลั่นได้เห็นนะพ่อแม่พี่น้องกลักนึ่งประมาณ อืม หอมหอมค่ะแซ่บ เบิ่งธรรมชาติเมื่อกี้นี้ไปกวดอัน กวดหิมะค่ะกวดหิมะแล้วคิดว่าหิมะเพิ่นน่ะเบาบ่ได้เบาเด้อค่ะหนักเด้ เอ้ยก็นึกว่าเพิ่นน่ะเบาๆบัดกวดไปใส่อันที่มองกวดเพราะว่า ยกขึ้นเพราะว่าหนักอึกคึกอยู่ อันนี้แห้งไซก็ฝังค่ะ เก่าที่กวดมัดอัน เลยก็มาถูถากถากมันไปเนาะค่ะแล้วก็เอาเอ็ดได้ภูเขาน้อยนึง อันนี้ส่วนหนึ่งนะคะมันบ่ได้หมดสวนบ่สวนเอ้ยก็บ่ได้เอ็ดเพราะว่ามันเอ็ดบ่ได้ดอกเพราะว่ามันอยู่นำสนามหญ้านำย่ำไปถากหญ้าเพิ่นย่ำไปถากหญ้าแล้วไปอันนั้นออกเอ้ยก็แค่อันที่เอ้ยกวดนี่เพราะว่ามันเป็นมองย่างเอ้ยย่างไปเอาของเอ้ยสิค่ะอยู่นำโรงอันเก็บของอันที่ทำทำสวนสิค่ะอันที่ไปย่างมาพันหิมะติดอันรองเท้าไปได้มาเคาะสิค่ะแต่ว่าก็ต้องระวังนะคะถ้ากวดแล้วก็ส่วนมากเพิ่นสิเอาเกลือโรยแต่ว่าเอ้ยบ่ได้เอาโรยดอกเพราะว่ามันเอ้ยบ่ได้ออกไปคุมื้อสิค่ะเอ้ยว่าน่ะเฮอเพิ่นไปกวดกองเฮอมันได้สักกองใหญ่แล้วเอ้ยน่ะพามาปั้นอันอันสเนลอันอันมาปั้นอันตุ๊กตาหิมะเอ้ยว่าหั่นเอ้ยก็เบิ่งซะก่อนว่าเอ้ยเอ้ยก็น่ะไปกวดมันอีกจักหน่อยเนาะค่ะหมดแล้วเด้อนี่พี่กล้วยนี่กินน้ำเว้านำเนาะจ้ะเนาะอันไปกวดมันให้มันเป็นกองอีกจักหน่อยแล้วเอ้ยน่ะอันเบิ่งเอ้ยน่ะไปอันคันมันอากาศบ่บ่เย็นจัดเอ้ยก็น่ะไปพาไปปั้นหิมะเด้อปั้นอันปั้นอันตุ๊กตาหิมะค่ะอันนี้ก็เติมพลังกับพี่กล้วยก่อนนะคะเนาะกับพี่กาแฟดำก่อนแต่มันเป็นอากาศดีเด้อค่ะมื้อนี้อันแดดออกมีแฮงมีแฮงค่ะอากาศดีเพิ่นเงียบบ่มีคนเดินเลยอันข้างนอกทางหลังเรือนเอ้ยนี่เงียบเงียบเด้อจ้ะอันนี้ก็ใส่ให้ฟังเนาะค่ะเนาะแบบอันแบบสไตล์เอ้ยนะจ้ะเด้อบรรยากาศอันรอบข้างรอบเรือนอันใส่ให้ฟังค่ะก็คิดว่าพ่อแม่พี่น้องก็คงน่ะอันถ้าเบิ่งเอ้ยก็เออจินตนาการไปกับเอ้ยเนาะค่ะเนาะเอ้าอันนี้ก็พี่กาแฟดำกับพี่กล้วยอันหมดแล้วก็ไปเอ็ดอย่างอื่นบ่ค่ะเนาะอ่ะเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า